One, two, three, four.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีการทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ แล้วก็สนุกมาฝากเด็กๆนะคะ กิจกรรมในวันนี้มีชื่อว่าเมล็ดพืชเต้นระบำค่ะ ก่อนจะไปทำการทดลอง เดี๋ยวเรามาช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ว่าต้องใช้อะไรบ้าง มาเลยค่ะเด็กๆ น้ำเปล่าค่ะเด็กๆ โซดาค่ะ แล้วก็ แก้วพลาสติกใสสองใบนะคะ เมล็ดพืชค่ะ วันนี้คุณครูขอใช้เป็นเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราไปลงมือทำการทดลองกันเลยค่ะ เราเตรียมแก้วพลาสติกใสสองใบนะคะ อันนี้จะเป็นแก้วใบที่หนึ่ง และนี่คือแก้วใบที่สองนะคะ จากนั้นเราจะเทน้ำเปล่านะคะ ลงไปที่แก้วใบที่หนึ่งค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆเทไปสักประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเต็มแก้วนะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ได้ โอเค ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะเทน้ำโซดาเนี่ยลงไปในแก้วใบที่สอง แต่ว่าเด็กๆคะ เด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยนะคะ เพราะขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ที่เปิดขวดเนี่ยเปิดฝาโซดานะคะ โอ้โห ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เมื่อกี้ดังฟึดเลยค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ครูจะเทน้ำโซดาลงไปในแก้วใบที่สองเลย เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ มีเสียงอะไรด้วยคะ เสียงสู้เสียงซ่าด้วยค่ะ อ่า เด็กๆลองสังเกตดูน้ำในแก้วทั้งสองใบนะคะ ในใบที่หนึ่งนี้ ลักษณะของน้ำเป็นยังไงเอ่ย เขาก็จะนิ่งๆใช่ไหมคะ ส่วนน้ำโซดาในแก้วใบที่สอง สังเกตไหมคะว่ามีอะไรขึ้นมา อ่า เดี๋ยวครูจะบอกให้ทีหลังนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สาม เด็กๆคะ เดี๋ยวเราจะนำเมล็ดพืชนะคะ นี่เมล็ดถั่วเขียว ถ้าที่บ้านเด็กๆมีช้อนใช้ช้อนตักได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีเด็กๆก็เทจากถุงแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูเอจะใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในแก้วใบที่หนึ่งค่ะเด็กๆ นี่ ลงไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะ เอาละ อันนี้ครูจะใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในแก้วใบที่สองนะคะ ว้าว เกิดอะไรขึ้นคะเด็กๆ กับแก้วใบที่สอง เด็กๆสังเกตดูสิคะ มีเสียงด้วยนะคะเนี่ย อ่าไหนลองมาดูแก้วใบที่หนึ่งกันสิคะ อ่าเดี๋ยวครูเอ็กซ์ให้ดูแก้วใบที่หนึ่งก่อน อ่าแก้วใบที่หนึ่งเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ อ่า อ่ะเรามาสังเกตแก้วใบที่สอง เห็นไหมคะว่าจะมี เจ้าเมล็ดถั่วเขียวลอยขึ้นมาด้วย อ่าลองเปรียบเทียบกันดู เด็กๆลองสังเกตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากจบคลิปแล้วเนี่ย เด็กๆจะต้องไปบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะ เด็กๆขาที่เมล็ดถั่วเขียวในแก้วใบที่สองเนี่ย มันลอยขึ้นได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าในแก้วใบที่สองนี้มีน้ำโซดาใช่ไหมคะ น้ำโซดาเนี่ย เขาจะอัดแน่นไปด้วยฟองก๊าซขนาดจิ๋วมากมายเลยค่ะเด็กๆ เจ้าฟองก๊าซขนาดจิ๋วที่เด็กๆเห็นเป็นกลมๆเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเด็กๆ ซึ่ง ไอ้เจ้ากลมๆหรือว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เด็กๆเห็นเนี่ยก็จะเบา กว่าน้ำ นะคะ มันก็เลยลอยตัวขึ้นได้ค่ะ ลอยตัวขึ้นสู่ด้านบนเลย แล้วเมื่อเราใส่ เมล็ดถั่วเขียวลงไปแล้วเนี่ย เจ้าฟองก๊าซเนี่ยก็จะมาเกาะเมล็ดถั่วเขียวของเรานะคะ แล้วมันก็จะช่วยพยุงให้เจ้าเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยลอยขึ้นไปค่ะเด็กๆ แต่เมื่อฟองก๊าซบางส่วนแตกออกไปแล้วเนี่ย เจ้าเมล็ดถั่วเขียวก็เลยจมลงสู่ก้นแก้วอีก และเมื่อมีฟองก๊าซมาเกาะใหม่นะคะเด็กๆ เกาะจนมีจำนวนมากพอแล้วเนี่ย มันก็จะพยุงเจ้าเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยลอยขึ้นไปอีกครั้งค่ะเด็กๆ แล้วเมื่อฟองมันแตกออก เจ้าเมล็ดถั่วเขียวก็จะลงสู่ก้นแก้วอีกนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ กิจกรรมการทดลองสนุกใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็ไม่ยากด้วยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนะคะ บันทึกผลการทดลองที่เด็กๆได้สังเกตนะคะ ลงใน ใบงานแผ่นนี้ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้บันทึกผลการทดลองเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆช่วยถ่ายภาพผลการทดลองส่งมาในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆ ขณะที่เด็กๆกำลังทำการทดลอง เด็กๆช่วยให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ่ายภาพเด็กๆส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ จบลงแล้วค่ะเด็กๆ เราไว้เจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ